เขาพี่น้องโอ้บรรยากาศทุ่งนาเนาะนี่เขาครับ ข้าวเจ้านี่เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องครับนี่ นี่ครับ เป็นเม็ดน้ำนมแล้วนี่ครับ นี่ครับไก่แล้วเด้นี่ไก่น้ำนมแล้วครับ นี่ใกล้สิได้เกี่ยวละอีกจักหน่อยนึงก็ได้เกี่ยวละพี่น้อง มามาอุ่นโอ้ทงกว้างดี มามาพี่น้องโอ้นี่ <laughs> จุจุจุครับซอยจุมือนี่ มามามาอุ้ยนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ้อกันคือเก่าพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศทุ่งนามือนี้พี่น้องโอ้ ทุ่งปลาเข่าพี่น้องครับเข่าก็เหลืองแล้วนี่ก็จะเป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องครับนี่ เหลืองแน่จักหน่อยนึงละใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้องมา อ่ะพี่น้องโอ้ย ซอยอีกละของแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องนี่ เนื้อ เนื้อสะโพกเด้อพี่น้อง สดๆเลยครับได้ตับ ตับหน่อยนึงสามสิบกีบอีกโอ้ ของแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามาที่ปรุงแก้วให้เบิ้งครับมื้อนี้ สูตรของผม มา อันแรกอะ โอ้พริกป่นครับ ข้าวคั่ว พี่น้อง อ่า มาผงชูรสครับ หน่อยนึง น้ำปลาครับพี่น้อง แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าผู้ใดมักรสจัด <laughs> นี่ซ้ำนี่ก็ได้แล้วครับนี่เพียผมต้มแล้วเด้อพี่น้อง ต้มแล้วครับสุกแล้วนี่ โอ้ ทีเดียวได้เรื่องเลยครับ หอมเฮาแบบนี้ นี่ ง่ายๆครับ ไม่ต้องตอนหน่อยหลายซอยแหลบหลายมันบ่แซ่บเด้ <laughs> มา โอ้นี่เลยครับ ได้การแล้วนี่ มาโอ้ มา ขออนุญาตซอยเลยนะพี่น้องซอยก่อนครับมามาพี่น้อง <laughs> นี่โอ้ ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหม้ครับมันห่อนเลยครับโอ้ จวดโอ้เนี่ยอย่าลืมจักอย่างหนึ่งอีก <laughs> นี่ลิ้นไว้เลยได้ไหนครับบ่เห็นขวดดอก <laughs> โอ้ <coughs> โอ้ เพิ่นว่าสารคามน้ำบ่ต้องอันนี้ก็หนองคายน้ำบ่ต้องเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มามามาเอา เนื้อให้เจ้าที่เพิ่นกินก่อนครับมามามากินน้ำลูกหลานเด้อ เฮามากินข้าวต่างทงต่างนาเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้องครับคนอีสานเฮาแบบนี้แหละครับ เฮาบ่เชื่อแต่ว่าบ่ลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ของแบบนี้เนาะ มามา โอ้เอาคำแรกพี่น้อง พันตับก่อนเด้อ เข้มข้นขนาดเลยแก้วมื้อนี้ อืม ผักกาดหินพี่น้อง ช่วงนี้ผักกาดหินออก ตะเวนกะ ค่อยๆลงมาแล้วพี่น้องเออ ยามนี้มันค่ำเร็วครับ ครับ โอ้ยแสบมือยังวะ ไปตัดไม้ไผ่ ไม้ไผ่มันบาดครับบาดมือ โอ้ใส่ พริกป่นหลายครับแก้ว อยากเผ็ดหน่อยนึง สามสิบกีบเหลือสำเนียง <laughs> เขาก็ติดมือครับ <laughs> แสบมือยังมาครับลุยไหลบ่ได้ โอ้เผ็ดนะพี่น้อง อืม มันเป็นจังได มันมียี่ห้อว่าพริกพริกเจ้านี่พี่น้อง มาเผ็ดแท้ <laughs> มึงดู เออ บ่มียี่ห้อดอก พริกป่นเจ้านี่โอ้แสดงว่าเผ็ดหลาย ว่าสิตามไปซื้ออยู่นี่ โอ้ <laughs> เผ็ด สายสดก็บ่อยู่ละพี่น้องมื้อนี้สดบ่ได้ละ <laughs> เผ็ด <laughs> นี่ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็แซ่บคือเก่า <laughs> อืม ปกตินี่ผมสิสดเด้ มื้อนี้น่ะมือหนักไปหน่อย มือหนักแน่เนาะ อืม ว่าจะกัดบักพริกใส่อยู่ อืม อันนี้ก็เข้าท่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ สูตรนี่ครับ ใครบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ จุน้ำปลาเลย เอาใส่แก้วอีกหน่อยนึง หักคือเขา สายจวดพี่น้อง กินยามไหนก็แซ่บคือเขา เผ็ดเนื้อ เมื่อครับผมตั้ง ตั้งเบาเด้อลองถามเบิ่งครับผู้ใดมักเนื้อสายเนื้อ ลองลองถามเบิ่งเด้อครับกินยามไหนก็แซ่บคือเขา อ๋อบรรยากาศก็ไล่ลงมาแล้วพี่น้องตะเวนก็สิตกดินละ นี่มันค่ำเร็วหนาหนาวเนาะ นี่ก็ <coughs> สี่โมงเกือบห้าโมงเลยนะพี่น้อง ค่ำเร็วครับยามนี่เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องถ้ามัก คลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องครับเอามื้อนี้บ่าวเปียกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้